เปิดใจบ่
โดย
เปิดใจหาหนุ่มๆมาคุยมาเป็นสร้างครอบครัวอีกเทื่อนึงบ่
โดย
แบบใดมีสเปคบ่ทางหนุ่มๆนี่มีสเปคกับแบบว่าความสูงความดอความหยังมีอยู่บ่
บ่บ่บ่
บ่มี
บ่มีสเปก
เรื่องอายุได้สะรับได้แต่อายุเท่าไหร่
รับได้
รับได้อายุเท่าไหร่ก็ได้
โดย
คะแนนว่าฮักจริงใจเนาะ
โดย
หนุ่มลาวหนุ่มไทยหนุ่มลาวหนุ่มต่างประเทศหยังก็แล้วแต่ร่วมได้เบิดเนาะ
ลมได้แบบว่าถ้าว่าอยู่ต่างประเทศแม่นคนลาว เพราะว่าสิเว้าเข้าใจกัน
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวาสนาเว้อสุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนาอีกเทื่อนึงเนาะมื้อนี้หลังจากที่ห่างหายกันไปนานหลายเติบพอได้ถ่ายคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเห็นสาวโสดงามพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ได้มาถ่ายคลิปสาวโสดเปิดใจให้ทางหนุ่มๆ เอฟ ซี เบิ่งชมอีกแล้วเนาะสิได้ มาจับจองหัวใจหรือว่ามาโอ้มาลมทำความรู้จักกับเพิ่นเข้าไปยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของทางเอื้อยเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นชื่อแนวใดเนาะเนาะสิได้เข้าไปสอบถามโอ้ลมเอาเฟซเอาไลน์เมื่อแจ้งให้ทางหนุ่มๆเป็นกำลังใจให้สาววาสนาคือเก่าในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าหั่นแหละเช่นเก่าเช่นเคยเนาะเข้าไปทักทายสบายดีสาวโสดกันเลยไปเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นอยู่เฮือนเฮ็ดหยังเนาะตอนนี้เนาะโดยสบายดีเด้
แล้วสบายดี
อเนาะ สาวาสนากะหลังจากที่หายไปโดนนานเกี่ยวเข่าเนาะ ก็สิมาเปิดใจสาวโสดใหม่อีกเทื่อนึงวันนี้เนาะสาวโสดคนนี้ก็เลยยังบ่ทันมาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นอยู่ชื่อแนวใดเนาะ
ชื่อดาวัน
ชื่อสาวละวันบ่
แม่น
อายุจักปี
สามสิบหก
สามสิบหกปีแบบใดเป็นสาวโสดเคยแต่งงานมาก่อนหรือจังใด
เคยแต่งงานมาก่อน ได้ได้มีลูกสองคน
อืม ลูกอันใหญ่เพิ่นเลย
ใหญ่แล้วผู้อั่นผู้หญิงน่ะสิบสามปีผู้กกผู้ที่สองได้สิบปี
อืมก็ที่นี่ก็เลิกลากันก็โดนแล้วบ่
โดนแล้วแปดเก้าปีแล้ว
ป้าลูกจนใหญ่เบิดเลยเนาะ
โดย
อยู่เฮือนนี่ก็เป็นเฮือนของเจ้าเองหรือว่าอยู่กับพ่อกับแม่
บ่อยู่เรือนตัวเอง
อืมก็ดีคือกันอยู่เฮือนกับลูกเนาะ
แม่น
ลูกสองคนก็ใหญ่เบิดเลย ป่านนี้ทั้งเอื้อยก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาบ่
เฮ็ด
ก็เฮ็ดนาเฮ็ดกับไผเฮ็ดนาน่ะ
เฮ็ดนำพ่อนำแม่
บัดได้ข้าวแล้วก็ปันกันบ่
แม่น
อืม แล้วก็อันอันพ่อของน้องนี่ก็ เคยมาอยู่บ่มาส่งลูกทำลูกเฮียนนี่บ่เคยบ่
บ่บ่บ่
อืมมีแต่เอื้อยอัน
แม่น
จัดการคนเดียว
แม่น
<laughs> เก่งเนาะเอ้ยเนาะปัจจุบันนี้เอ้ยเฮ็ดหยังใส่อันทำมาหากินอันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่
เฮ็ดกะแล่มขายส่ง
อืมเฮ็ดกะแลมคือว่าเป็นไอติมมาแหละเนาะเพิ่นก็เฮ็ดส่งเพิ่นว่าส่งได้ขายดีอยู่บ่เอ้ยเฮ็ดทันอยู่บ่
ก็พอได้ซื้ออยู่
อืม
พอได้เลี้ยงลูก
เฮ็ดคนเดียวบ่
อันมีลูกเฮ็ดซอยแล้วก็มีหลาน
อืมเอาคนซอยท่านบ่ไหวเนาะ
โดย
เฮ็ดแล้วก็อัดไว้อัดไว้แต่ละมื้อแล้วก็มีคนมารับเอาอยู่หม่องบ่
โดยแล้วก็บางทีก็ไปส่ง
เพิ่นสั่งก็ส่งเนาะ
โดย
ขายแนวได้เอ่ยกระเด็มนะ
เลาะละพันกีบ
หลอดละพัน
โดย
สมมุติว่าส่งได้ซะ
ส่งก็ขายอยู่หกสิบหลอดห้าสิบพัน
หกสิบหลอดห้าสิบพันขึ้นกับไปขายหลอดละพันขึ้นก็ได้อยู่สิบพันเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้ก็มีขายอยู่บ่
มี
สามารถสิบ่ได้อุดหนุนลองเมืองก็จักจักถุงเนาะ <laughs> แบบซื้อแบบว่ามันมันสลับสีอยู่ว่าเอ่ยหาสิบหลอดนี่
โดย สลับให้ก็ได้
สลับเอาก็ได้เนาะ
โดย
ลองเบิ่งนะ
ตามใจลูกค้ามักบ่ว่าหยัง
แล้วแต่เนาะอะไรก็ได้ขายให้กันเบิดเนาะ
โดย
แล้วก็แต่ละมื้อก็เฮ็ดกะแล่มแน่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำช่วงนี้นะ
โดย โดย
ยังหลายบ่ข้าวนะ
ยังแค่ก็เกี่ยวข้าวได้ประมาณสามสี่มื้อ
อืมเกี่ยวข้าวสามสี่มื้อเนาะ คำให้เกี่ยวข้าววันนี้ก็เฮ็ดอยู่บ่กะแล่มนะ
เฮ็ดลางเทื่อก็ให้น้าสาวมาให้ให้แล้วก็ไปเกี่ยวข้าวเฮ็ดไว้เพิ่น
อืมเฮ็ดไว้ป้าไว้
แล้วก็ไปเกี่ยวข้าว
ต้องเล่นเอาน้ำเฮ็ดได้เวียกเอาเนาะ
โดย
ลูกก็เฮียนนั่นทุกคนน่ะว่าเอ้ยเฮียนแถวซิโนเบิดเนาะ
โดย โดย
คือว่าออกอะคลิปมื้อนี้แต่คือว่าจังใดเนาะเปิดใจบ่
โดย
เปิดใจหาหนุ่มๆมาคุยมาเป็นสร้างครอบครัวอีกเทื่อนึงบ่
โดย
แบบใดมีสเปคบ่ทางหนุ่มๆนี่มีสเปคกับแบบว่าความสูงความดอความหยังมีอยู่บ่
บ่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 มีสเปก
บ่มี เรื่องอายุได้สะรับได้แต่อายุเท่าไหร่
รับได้
รับได้อายุเท่าไหร่ก็ได้
โดย
คะแนนว่าฮักจริงใจเนาะ
โดย
หนุ่มลาวหนุ่มไทยหนุ่มลาวหนุ่มต่างประเทศหยังก็แล้วแต่ร่วมได้เบิดเนาะ
ลมได้แบบว่าถ้าว่าอยู่ต่างประเทศแม่นคนลาวเพราะว่าสิเว้าเข้าใจกันเดะ
อื
คนลาวในต่างประเทศลมได้
ม ร่วมได้เนาะสมมุติว่าเป็นฝรั่งก็ยันว่าร่วมบ่ได้
โดย เอาลมบ่ได้แล้ว บ่จะเป็นเป็นบ่เป็นภาษาเดะ <laughs> ย้านบ่เข้าใจกัน
<laughs> ยันบ่เข้าใจคำว่าขึ้นนั่นเข้าใจเฮาก็ดีคือกันเนาะ
โดย
อยากลองคบเบิ่งว่าต่างชาติลองเบิ่งเนาะ <laughs> นั่นแหละก็คือว่าเอื้อยนี่ก็เปิดใจนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่เอื้อย
โดย โดย
พ่อมัน จีบแบบว่าขึ้นบ่บ่มีการหลอกลวงขึ้นเนาะ
บ่ได้
อยู่เฮือนแต่ละมื้อนี่ก็มีอยู่เพราะคนมาแบบเด่นมาโอ้มาร่มแบบว่าให้คนในบ้านนี่เอ้ย
บ่ บ่มีเพราะว่าบ่บ่ได้ค่อยแบบว่าลมเพราะเฮ็ดแต่เวียก
อื
ขับมาแล้วก็วนกับ
ม
เฮ็ดกะแล่มขายลางเทื่อก็คือยามนาก็ต้องไปนาไปไร่เดะค่ำมืดจึงได้มา
โดยก็เลยแบบบ่มีเวลาจักไผสิมาอั่น
โดย
จีบอารมณ์เนาะก็เลยบ่ค่อยมีก็เลยอยากเปิดใจผ่านออน
โดย
ผ่านโทรศัพท์หรือว่าผ่านช่อง YouTube ลองเบิ่งเนาะ
โดย
เพื่อจะมีเนาะ แต่ว่าทั้งเอ้ยสมมติว่าหนุ่มไทยแบบนี้นะขึ้นแบบว่า ฮักแพงเอื้อยอยากมาแต่งมาสู่ขออะไรแบบนี้ขึ้นอยากเอาเอื้อยไปแบบไปอยู่บ้านขึ้นแน่มาพี่แน่เอื้อยก็สิไปน้ำได้อยู่บ่หรือจังได
ไปไปนำบ่ได้
อ๋อเอื้อยก็บอกตรงนี้ด้วยว่าไปนำบ่ได้เนาะ
<laughs> โดยไปนำบ่ได้
ถ้าสิเอาแล้วก็เฮ็ดได้เอื้อยขอเสนอมีแบบมีอย่างแน่
เออต้องแบบว่าเออถ้าว่ามาอยู่นำหรือว่าไปมาไปหยังเลยได้อยู่
อืมถามมาอยู่นำถ้าว่าเอื้อยอะมีลูกต้องดูแลเนาะ
โดย
คือว่าเพิ่นอยากมาเฮ็ดธุรกอกธุรกิจนำนี่ก็มีอย่างแน่เอื้อยขยายอย่างแน่ไปห้านก็ได้นี่
เพราะว่าอยากเปิดร้านขายเครื่องเด้
อื
เพอเดี๋ยวนี้ทุกมื้อนี่แม่นว่าเฮ็ดแต่กะแลมซื่อๆแหละ
ม
วางแผนคิดว่าอยากได้ร้านน้อยๆเพราะว่าลงทุนขายเครื่องย่อยแล้วพอได้ว่าขายกะแลมนำขายเครื่องย่อยนำพอได้เก็บหาเก็บสิบพอได้เลี้ยงลูก
อืมเฮาก็ส่งกระแลมไปนำแล้วก็อันขายเครื่องย่อยแต่คนมาซื้อนี่ก็ซื้อนั่นซื้อนี่ไปนำแน่เนาะ
โดย
ห้านเอ้ยเพิ่นก็หน้าบ้านก็สะดวกสบายกับการค้าขายอยู่เนาะ
โดย
ก็มีคนเที่ยวอยู่บ่เอ่ยแต่แต่มื้อเลยเป็นคือคือเงียบเท่าเอ่ยบ่
เพราะว่าช่วงนี้เขาไปเกี่ยวข้าวปกติอะคนหลายส่วน
อืม อืมแต่ปกติยามแลงนี่ก็คนร้ายเนาะ
โดย
ก็สิได้ความคิดก็มี ต้องเฮ็ดชั้นเฮ็ดอย่างไรอย่างได้นี่คำลงทุนนี่เนาะเอ้ยเนาะก็หลายหลายอยู่หลายบาทเติบอยู่คำว่าเป็นเงินไทยกันเนาะ
แม่น โดย
อืม แบบนั่นแหละถ้าหนุ่มๆสนใจก็มีแต่ เที่ยวมาหาเพิ่นถ้าสิไปเที่ยวไปไปมาๆไปเที่ยวเล่นไปซื้อก็ไปได้อยู่เนาะเอ้ยแต่ให้ไปอยู่เป็นเดือนบ่จังไดบ่นี่ก็คือ
โดย
ยากทางนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าทางเอ้ยขึ้นก็ต้องดูแลลูก
ดีดูแลลูกเดสลูกก็สองคน
อย่างลูกก็กำลังแบบเพิ่นกำลังใหญ่เติบโตกำลังแบบดูแลยากตอนนี้เนาะ
โดย
ถ้าน้อยอีดีก็ใครอยู่นี่เพิ่นกำลังแบบสิใหญ่แล้วเฮาก็ย่านขึ้นไปทั่วที่ทั่วแลนเนาะ
โดย
<laughs> นั่นแหละ ก็คิดว่าเอ้ยสมมุติว่าเปิดใจแล้วก็คิดหาแบบว่าอันสมมุติว่าย่านบ่ถึกบ่ต้องกับลูกก็คิดอยู่บ่
คิดอยู่แบบว่า ย้านแบบว่าเขามาแล้วเขาบ่ฮักลูกเรานะ ลางเทื่อเขาติเนาะว่าเราเป็นแม่ฮ้างลูกโซแล้วย้านบางทีก็ย้านเขารับเราบ่ได้
อืม อืมต้องบอกว่าอันสมมุติว่าคนที่เข้ามาก็ต้องเข้าใจทุกเรื่อง
โดย
แล้วก็รับสิ่งแวดล้อมที่เป็นไปได้เนาะ
โดย โดย
ต้องเข้าใจทุกอย่างที่เพิ่นเว้าสมมุติว่า โอ้ยอิหยังก็นั่นนี่อิหยังก็มีแต่ลูกซั่นซี้ก็บ่ได้เนาะ
โดย
ถ้าเป็นพ่อห้างลูกตอกลูกติดก็คือกันคือก็รับเพิ่นได้อยู่บ่เอ่ย
ก็รับได้
เพราะว่าเฮาก็มีลูกติดคือกัน
โยเฮาเฮาก็มีลูกติดแล้วเพราะว่าเราก็อายุหลายแล้ว
อืมก็มีแต่คุยกันแต่ก็มีแต่ความเข้าใจกันเนาะ
โดย
นั่นแหละความผ่านของเอ้ยขึ้นก็มีแต่ว่าอยากเปิดใจแล้วก็อยากหาคนที่เข้าใจคักๆเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ถ้าคนนั้น กินเหล้ากินเบียร์ได้ซะเอ้ยอันทางเอ้ยก็สิรับได้อยู่บ่กินเหล้ากินเบียร์
รับบ่ได้แต่แบบว่ากินอยู่แต่บางครั้งบางคราวบางโอกาสเนาะแต่ว่ากินคุมื้อนี่ก็รับบ่ได้คือกันเดะ
อืม สมมุติว่ากินแบบว่าเป็นเวียกเป็นงานงานรองงานแต่งหยังกินเนาะ
แม่นเป็นเทศกาลบางครั้งบางคราว
อืมเพราะว่าเราต้องทำมาหากินเนาะอยากได้มาก็เป็นสิว่ามากินเหล้าขี้เมาบ่ได้เนาะ
แม่น อืออยากได้ผู้สะภาสร้างภาษา
แม่นอยู่เป็นผู้นำในครอบครัวหั่นแหละเนาะ
โดย
คิดไปผู้เดียวก็เฮาก็เป็นแม่ยิงมันก็บ่เก่งส่ำผู้ชายปานใดแหล้วเนาะ
โดย
ผู้ชายยังบ่ทันเฮ็ดเวียกหนักนั่นนี่ได้หรือว่าจั่งใดเนาะ
โดย
แล้วก็ ทางลูกก็ยังบ่ได้ไปโรงเรียนบ่เอ่ย
มื้อนี้เพิ่นบ่มีชั่วโมงเรียน
อืมเรียนนี่แบบใดเรียนเอกชนหรือรัฐบาล
อันรัฐบาล
อืมมีชั่วโมงเรียนแบบนี้บ่
แบบว่ามีชั่วโมงเรียนแล้วก็ไป
อืมเอื้อยบ่ได้ไปส่งเพิ่นไปเองบ่
บ่มีรถรับส่ง
จ้างเดือนเท่าใดเอ่ยรับส่ง
จ้างเดือนหนึ่งสามแสน
ว่าไกลเติบบ่โรงเรียนน่ะ
ไกลและแม่นสองหลักพู้น
สองลักแล้วก็ผู้ชายนั่นก็จ้างต่างหากบ่
ผู้ชายก็จ้างต่างหาก
เพราะว่าคนละสามแสนบ่
โดย
เดือนหนึ่งก็รายจ่ายของลูกเรียนลูกนี่ ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่คร่าวๆเอ่ย
ประมาณเพราะว่าผู้อันผู้ใหญ่นี่แม่นว่าค่ารถแม่นเดือนหนึ่งสามแสนกีบแต่ว่า ไปโรงเรียนแต่ละมื้อมื้อหนึ่งห้าสิบพัน
อื
แล้วผู้น้อยผู้ซาวพันกีบมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งต่อซาวพัน
ม ผู้น้อยน่ะเนาะเพอผู้ใหญ่ก็สิใหญ่กว่าแล้วยันว่าเพิ่นได้จ่ายหลายกว่า
โดย เอาเป็นรายจ่ายเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนผู้ใหญ่
อืมของก็สิแพงกว่าของกินกันเนาะ
แม่น แม่น
อืมบัดมาเฮือนมาซานสิก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ช่วยอยู่บ่
เฮ็ดได้ไปว่านึ่งข้าวล้างถ้วย เฮ็ดไร่กะแลมช่วยแม่ได้
อืม สมมุติว่าเอ้ยเปิดใจแบบนี้นี่เพิ่นฮู้บ่นี่
ฮะ
เพิ่นฮู้แต่เพิ่นกลายแบบใดเพิ่นก็สิสู้เนาะแม่อยากล่มอยากโอ้อยากล่มนี่
รู้ รู้ แม่ก็เว้าว่าแม่สิเปิดใจลองเบิ่งเด้อเปิดโลดว่ะเจ้าอยากได้ผัวก็เอาโลดลูกบอก
<laughs> ยันว่ายันว่าเพิ่นห้ามเพิ่นห่วง
บ่บ่บ่
บ่ห้ามบ่ห่วงก็แล้วแต่แม่ความสุขของแม่เนาะ
ลูกแฮ่งอยากให้เปิดใจแฮ่งอยากให้ไปเที่ยวไปหยังเฮ็ดหาแต่เงินหลายลูกว่าว่ะบ่มีหมู่มีคู่
อืม ลูกเพิ่นบอกนะ
แม่ เอ้า คันลูกก็บอกแล้วเอ้าบ่หาก็บ่ได้แหล้วแม่ว่า เป็นแม่ก็ผู้เดียวเป็นพ่อก็ผู้เดียวเนาะทุกอย่างใช้จ่ายทุกอย่างก็ต้องผู้เดียวก็ต้องเฮ็ดต้องหาแม่เว้าเพราะว่าเราบ่มีเสาหลักเด้
แม่นก็ต้องบัดลูกไปโรงเรียนเด้แต่ละมื้อละมื้อสิเอาใช้คำบ่ดิ้นรนเนาะ
แม่นต้องดิ้นรน โดย
อืมก็ต้องดิ้นรนคนเดียวเอื้อยก็เป็นปัจจุบันเอื้อยก็เป็นคนอยู่นี่ได้บ่
โดย
พ่อแม่ก็อยู่นี่
โดย
อืมคิดว่าอันย้ายมาอยู่กับครอบครัวแบบนี้นะ
บ่
มีแต่ว่า พ่อแม่ขึ้นก็อยู่นี่คือว่าเอื้อยตอนนี้นั่นทางสามีเก่าเอื้อยนี่ก็ขึ้นก็มีครอบครัวใหม่แล้วบ่
โดย
ฮู้อยู่เนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่าเลิกขาดถาวร
ขาดถาวรขาดแต่ แต่ครั้งแรกที่เว้ากันแล้วก็เป็นขาดกันเลย
อืม บัดนี้สาวาสนาจะขอถามมีหนุ่มๆ เอฟ ซี ก็หลายคนเนาะพาไปสัมภาษณ์สาวโสดก็ถามให้ในเด้อเป็นหยังสาวโสดอันเวลาอันขอเพชรขอไลน์ไปแล้วก็สาวโสดเป็นหยังคือบ่มักตอบแบบนี้หั้นนะเอ้ย
คัน ถ้าว่าคันบ่มักตอบบางเทื่อหายกะแลมประมาณ หายกะแลมแล้วเขานอนประมาณสิบโมงกลางคืนสิบเอ็ดโมงจะสิได้ตอบ
แม่นอยู่
บางที
บางเทื่อก็สิตอบพยายามตอบเบิดทุกคนหั้นแหละเนาะแต่ว่าก็ต้องอันเข้าใจคือตรงนี้นำว่าเอ้ยขึ้นกะ
โดย
ทางเกี่ยวข้าวหรือว่ามาก็เฮ็ดกระดอกกระแดมบ่มีเวลาว่างอันตอบก็ช่วงนอนจังสิได้ตอบนิดหน่อยๆเนาะ
โดย โดย
ช่วงเฮ็ดกระแดมก็สิได้จับอยู่นิดหน่อยๆแต่ว่าหากถ้าเป็นเวียกเป็นงานก็สิได้เว้าอยู่เนาะ
โดย
ถ้าให้เว้าตลอดหรือว่า ชั้นชี่ก็บ่ไหวเนาะเอ้ยเนาะบางคนก็มีได้การหึงหวงมีแต่ว่าไปนู่นไปนี่ชั้นชี่หั้นนะ
โดย โดย
ก็ต้องให้เข้าใจตรงนี้ว่าแต่สาวโสดนี่บ่ตอบก็บ่แม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อีกอย่างหนึงเพิ่นก็เปิดใจมันก็เทื่อก็สิมีหลายๆหนุ่มเข้ามา โอ้มาร่มเพิ่นก็ตอบพยายามคัดกรองล่มเอาหั้นแหละเนาะว่าจังใดบางคนว่าเปิดใจแล้วเป็นหยังคือบ่คุยบ่แม่นเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อันเปิดใจแล้วก็บ่แม่นว่าสาวเปิดใจสิไปอันคุยไปมั่วซั่วถ้าเว้าบ่ดีมากก็บ่อยากคุยปานใดแหล้วเนาะ
โดย
เฮาก็แบบว่าต้องหาคุยแต่คนที่ว่าเพิ่นเว้านำดีๆหั้นแหละเนาะ
โดย
นั่นแหละก็ขอให้เอ้ยขึ้นมีคนที่มาขอเพชรขอลายมีเด่นเพชรเด่นได้ทุกอย่างเบ่เอ้ย
โดย
มีทั้งเพชรทั้งลายเนาะ
โดย
พร้อมแจกทุกอย่าง
โดย
จะเอาให้แจกให้หลังไม่ให้หนุ่มๆขึ้นได้มาจีบมาจีบสาวแม่ค้าเนาะสาวแม่ค้ากับว่าแม่น ขึ้นกะเฮ็ดกะเล่มส่งให้ธงแบบซื้อเองบ่ธงเลย
โดย
ซื้อทุกอย่างมีแต่ลงทุนหลายเติบเนาะ
โดย
กะเล่มก็ถือว่าหลอดบ่แพงปานใดเนาะหลอดละพันเนาะ
บ่แพงพันกีบบ่แพง
อืม มื้อนี้ยังบ่มีคนมาเอาบ่มื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่มี
<laughs> ยังบ่ทันมี
เพราะว่าอากาศก็หนาวแน่
อืมอากาศก็หนาวๆก็เริ่มเขาก็บ่ค่อยได้เอาไปขายเนาะ
โดย
อืมนั่นแหละสาวาสก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเอาโอกาสหน้าโอกาสในจะได้มาสัมภาษณ์เอ้ยขึ้นใหม่ให้ทั้งหนุ่มๆขอมาอย่างสิเข้ามาหาเอ้ยขึ้นหรือว่าถ้าอยากได้เบอร์ก็เดี๋ยวสิแชทมาหาเอ้ยขึ้นเนาะจังสิได้อันเอามือแจกให้แล้วก็ให้เอ้ยขึ้นรับถ้าผู้ใดสนใจหั่นแหละเนาะหรือว่าอยากช่วยเหลือหรือว่าอยากมาเลี้ยงลูกช่วยขึ้นก็ทักทายเข้ามาลองโอ้ลองลมเบิ่งกันลองเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ก็สิได้ลำลาขอตัวก่อนเพราะว่าเอ้ยขึ้นเข้าไปเกี่ยวข้าวว่านี่นะ
โดยไปเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้
<laughs> โดยสบายดี <laughs> โดยเนาะสาวาสนาก็ได้มาสัมภาษณ์สาวโสดให้หนุ่มๆ เอฟ ซี เบิ่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็คือเฮือนสาวโสดทรงมาเดินเนาะเพิ่นก็เฮ็ดอันกะแล่มขายกะแล่มส่งหรือว่ากะแล่มก็คือว่าไอติมอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดสนใจก็ทักทายเข้ามาจีบมาลมขึ้นลองเบิ่งเนาะถ้าผู้ใดอยากมาลงทุนหรือว่าค้าขายกะแล่มน้ำขึ้นก็มาได้เด้อสนใจสาวแม่ค้าเนาะเพิ่นก็เลี้ยงลูกคนเดียวสองคนเป็นสาวแม่ฮ้างแต่ว่าลูกเพิ่นก็ใหญ่ว่าแล้วแหละเนาะทางเพิ่นก็น่าผู้จบผู้งามตัวจริงแฮงงามกว่าในคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้สาวาสนากะ จะเอาเพชรเอาลายเมื่อแจกให้แล้วก็สาวาสนาก็สิได้ซื้อกระเล่มซอยขึ้นอุดหนุนซอยขึ้นเมื่อขายต่อเลยเนาะได้มาแล้วก็เลยซื้อลองเบิ่งว่าสีมือขึ้นแซ่บบ่จะได้ลองเบิ่งมีโอกาสหนาฮู้ว่าเคลื่อนห้านขึ้นขายกระเล่มแล้วก็สิมาเอาเนาะวันนี้เนาะ โดยสาวาสนากะ บ่เว้าอย่างไรเนาะขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี ได้หลายที่ฮักแพงหรือว่าเบิ่งคลิปสาวาสนาแต่ต้นจนจบเนาะ วันนี้สาวาสนากะสิได้ขอตัวลำลากลับบ้านสะกอนเมื่อเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อนเนาะวันนี้เนาะยังบ่ได้เกี่ยวข้าวคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใจกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ